สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะ NW Real Estate 78 นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ ภูมิใจนำเสนอที่ดินที่สวยมากๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 94 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านอ้อเหนือนะคะ หมู่ 14 ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แต่ตรงนี้นะคะแหม่มอยู่เยื้องๆกับวัดบ้านอ้อ ยังไม่ถึงแปลงที่ดินค่ะพี่นัท
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่บนถนนนะครับ
ค่ะ 3023
ใช่ครับหนองกระสังกำปังนั่นเองนะครับผม
นม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นม 3023 นะคะ จะเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับถนนสุรนารายณ์ตรงนี้คือป้ายลำเชียงไกร ไม่ใช่บ้านลำเชียงไกรนะคะ เป็นห้วยลำเชียงไกร เดี๋ยวเส้นทางที่เราจะไปที่ดินนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นลำห้วย ลำเชียงไกรสวยมากๆเลย ตามมาเลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวต้องบอกทางท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าตรงด้านนี้นะครับเราเลยมาจากแยกไฟแดงหนองกระสังนะครับเข้ามานะครับประมาณ3
แต่วันนี้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กม.ได้นะครับผม
ถูกต้องค่ะพี่นัท
ก็มาจับจุดพิกัดนะครับที่วัดบ้านอ้อนะครับตรงตำบล่
ใช
กำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเราเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะ
เป็นหมู่บ้านของเราเอง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน 1 ไร่ 94 ตารางวานะคะ
ได้ครับวันนี้น้องแหม่มจะพาไปด้วยพาหนะแบบไหนคะ
ตรงนี้ ค่ะ นี่เลยค่ะ
นี
<laughs> ร่ถสุดหรูนะคะ
เป็นจักรยานนะครับของ
เชิญเลยค่ะใช่แล้ว
คุณแม่กับคุณยายนะครับนี่สองคัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแบบ ผู้คนในชุมชนกันเลยนะครับว่าการเดินทางของเราจะเป็นอย่างไร
ใช่ แบบสบายๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่นะคะ
เพราะอะไรคะ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของการใช้ชีวิตในชุมชนด้วย ตามมาเลยค่ะ
ได้ครับต้องบอกก่อนนะครับช่วงเช้าเราไปทำบุญกฐินมานะครับที่วัดบ้านอ้อนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นป้ายวัดบ้านอ้อนะคะ นี่ค่ะ วัดบ้านอ้อตำบลกำปังอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ได้ครับน้องแหม่มระวังรถสักนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะพี่นัท แล้วเราเดินทางมาเลียบกำแพงนะคะ เลียบกำแพงวัด เราจะจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะพี่นัทแล้วก็ต้องดูซ้ายดูขวาก่อนนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเตรียมเลี้ยวขวาทางด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะ จะจอดรถก่อนค่ะ ไม่มีรถนะคะ ตามมาเลยค่ะ ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าลงมอนะคะ ด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะ
ก็เรียบตามกำแพงวัดมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่นัทวิวสวยมากๆเลยนี่นะคะ เป็นลำห้วยลำเชียงไกรห้วยสาธารณประโยชน์นะคะคุณผู้ชม ซึ่งที่ดินแปลงที่จะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ จะอยู่ห่างจากห้วยลำเชียงไกรไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะคะ ประมาณ 600-700 เมตรเท่านั้นเองนะคะ
ไกลมากเลยตรงนี้ก็ด้านหน้าเราก็โรงเรียนบ้านอ้อพาไรนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านนี้คือโรงเรียนบ้านอ้อพะไลอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดบ้านอ้อ ด้านนี้จะเป็นหลังวัดนะคะพี่นัท
ครับผม
เลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะ เรายังใช้ถนนคอนกรีตของชุมชนหมู่บ้านนะคะ ฝั่งด้านหลังวัดนะคะพี่นัท จะเป็น บ้านอ้อเหนือ
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของหน้าวัดเนี่ยจะเป็นบ้านอ้อหมู่ 6 ค่ะ หลังวัดเป็นหมู่ 14 หน้าวัดเป็นหมู่ 6 นะคะ
ครับผมโอ้โหบรรยากาศดีนะครับอยู่ในชุมชนนะครับผมบรรยากาศแบบสดชื่นเลยนะครับทางสาธารณป่ระโยชน์นะครับในชุมชนก็กว้างขวางมากน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ใช ค่ะรถสวนกันได้ ด้านนี้เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านอ้อพะไล มีน้ำขังนิดหน่อยเพราะว่าฝนตกแรงมากๆเลยนะคะ
เมื่อวานฝนตกใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่เพราะว่าในซอยบ้านของเรานะคะพี่นัทน้ำระบายไม่ทันนะคะ ก็คือตกแรงสุดๆเลยสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายๆ
ไปเดินทางกันต่อเลย
เราใช้จักรยาน3ล้อปั่นนะคะ ซึ่งการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นที่นาค่ะแบบจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณ
ใช่ครับ
4 โมงเย็นกว่าๆแล้วแดดร่มลมตกค่ะ
ใช่ครับเนี่ยพอถึงแยกนี้นะครับให้ไปทางซ้ายนะครับ
ค่ะใช่ค่ะแบบแซงพี่นัทก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ก็เป็นชุมชนที่เงียบสงบนะครับ
ใช่ค่ะพี่นัทค่ะ
นี่เราเดินทางมานะครับ
พี่นัทค่ะพี่นัทแซงแบบเร็วมากเลยนะคะ <laughs> เรายังมองเห็นเสาไฟฟ้าตลอดเส้นทางนะคะคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับน้ำประปาไฟฟ้าของชุมชนนะคะ
นี่ครับก็เป็นทำเลดีทำเลหนึ่งนะครับที่อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับ ได้ มานะครับจับจองเป็นเจ้าของนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับผม อยู่กลางชุมชนเลยนะครับเดินทางเนี่ย สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม
แซงพี่นัทมาแล้วค่ะ <laughs> เราปั่นจักรยานมาชมวิวทุ่งนานะคะพี่นัทค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ ยังมีเสาไฟฟ้าด้านซ้ายด้านขวามือตลอดเส้นทางนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่นะคะ ของเพื่อนบ้านที่อยู่ก่อนถึงปากทางเข้าที่ดินนะคะพี่นัทข้าวสวยมากพี่นัทขอรูปภาพข้าวตรงนี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะบ่งบอกว่าดินดีมากๆเลย
ใช่ครับตรงด้านนี้นะครับ
นี่ค่ะ
ดินดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นที่นาเนี่ยข้าวสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเป็นที่นา ใช่ ตอนนี้เริ่มล้มแล้วค่ะพี่นัทอันนี้คือข้าวเริ่มล้มแล้วใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
นี่ครับต้องบอกท่านผู้ชมนะครับตรงมาตรงถนนคอนกรีตนะจะเจอโค้งนี้นะครับให้เราวิ่งตรงไปนะครับผม
ค่ะ
ลงถนนหินคุกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีป้าย เขียนว่าแคมป์ประกรณ์อยู่ตรงด้านนี้นะครับผม
ใช่เป็นป้ายแคมป์ปกรณ์เป็นลูกศรตรงไปเลยนะคะ
แล้วก็วิ่งตรงไปเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ถูกต้องค่ะก็จะใช้ถนน
ไปกันเลยตรงนี้จะเป็นถนนหินคุกนะครับผม
หินคลุก ใช่ค่ะ เชื่อมต่อจากถนนคอนกรีตมานะคะระยะนิดเดียวเท่านั้น
ใช่ครับผม
นี่ค่ะโอ้โหพี่นัทข้าวเยอะมาก
ก็ เดินทางแบบสะดวกสบายกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่นัทค่ะเนี่ยค่ะข้าวกำลังออกรวงนะคะ เดี๋ยวประมาณช่วงปลายปีก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว
นี่ ถูกครับน้องแหม่มครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนถนนหินคุกนะครับทางที่จะไป การเดินทางนะครับของแปลงที่ดินนะครับผมที่เราภูมิใจนำเสนอมากเลยเนื้อที่เท่าไหร่นะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ แปลงนี้1ไร่94ตารางวานะคะ
1 ไร่ 94 ตารางวานะครับผม
ใช่ คือสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังต้องการที่ดินประมาณ1ไร่นะคะเหมาะมากๆเลยเป็นโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนนะคะนี่ค่ะถนนเส้นนี้เป็นถนนหินคุกคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าเขามีเสาไฟฟ้าตลอดเส้นทางนะคะเนี่ยค่ะเสาไฟฟ้ายังเชื่อมเข้าไปข้างในอีกนะคะ
ครับผม อากาศดีนะครับน้องแหม่มเนาะ
ใช่ค่ะพี่นัทนี่อุ้ยพี่นัทดูข้าวสิคะเนี่ย ข้าวออกรวงเยอะมากๆเลย ได้ผลผลิตดีมากๆนะคะ ด้านขวามือเขาก็ปลูกข้าว
โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับตรงด้าน่นี้นะครับผม
ใช โอ้โห ทำนาปลูกข้าวนี่ด้านนี้กำลังออกรวงเหมือนกันพี่นะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้ดูทางนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้
ตอนนี้เราอยู่หน้าแคมป์ปกรณ์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อถึงจุดนี้เราก็ตรงต่อไป
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเส้นทางนี้น่าจะ ต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ไปกันเลย นี่เดี๋ยวเราก็ จอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะเราถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นของจริงเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะมาชมที่ดินกับ NW Real Estate 78 คุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสว่าอ๋อนี่นะคะ ที่ดินปัจจุบันนะคะจะเป็นถนนดินนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนดินละ เดี๋ยวเราจะ พาคุณผู้ชมไปชมในแปลงที่ดินกัน
ใช่ครับผมการเดินทางเนี่ยที่เราเข้ามานะครับใกล้มากแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับตรงนี้เราอ่ยู่หน้าแคมป์ปกรณ์นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็น
ใช
บ้านสวนณัฐพรนะครับโอ้โห
<laughs> อุ๊ยชื่อเพราะมากค่ะพี่นัทค่ะชื่อเพราะมากๆเลยจะเป็นบ้านสวนณัฐพรนะคะไม่ใช่ของพี่นัทใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ <laughs> ชื่อเหมือน
เป็นของเพื่อนบ้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับแคมป์ปกรณ์พี่นัทสังเกตไหมคะเนี่ยเขาปลูกต้นขี้เหล็กเหมือนกันเลย
ใช่ครับเป็นรั้วขี้เหล็ก
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปในแปลงที่ดินพี่นัทเก็บภาพให้แบบด้วยนะคะเป็นทางเข้าจะ
ได้ครับ
ฝนตกนะคะจะมีความแฉะบ้างนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นปกติของถนนดินนะคะแต่ว่า
ถูกต้องครับ
สำหรับ NW Real Estate 78 นั้นไม่เป็นอุปสรรคนะคะคุณผู้ชม
เราจะลุยเข้าไปเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่แล้ว
ไปกันค่ะ
ตามมาเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับถนนเส้นนี้นะคะเขาเป็นถนนสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะคะตรงนี้ยังเป็นถนนสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินมาทางหญ้าดีกว่า เวลาที่เราจะใช้ถนนเส้นนี้นะคะเราก็ ต้องเดินเข้าไปแบบนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้เพราะว่าฝนตกแรงมากเมื่อวานนี้ฝนตกแรงสุดๆนะคะคุณผู้ชมเราใกล้จะถึงที่ดินแล้วนะคะพี่นะ
ใช่ครับผม โอ้ยมีปลาด้วยนะครับพี่นัทเห็นปลาแบบเมื่อกี้นะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่นะครับก็ใครชอบนะครับที่ดินในทำเลดีนะครับธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับที่ดินนี้แปลงนี้ถูกมากๆนะครับเหมาะกับการทำนะครับบ้านสวนการเกษตรนะครับแล้วก็
ถูกต้องค่ะพี่นัท ใช่
ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์เมื่อกี้ที่เรา
ค่ะ
มากันนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ
ก็เป็นทุ่งนาเขียวขจีมากๆเลยนะครับ
ถูกต้อง ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน1ไร่94ตารางวาเราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ฝนตกถนนจะลื่นได้นะคะ
ใช่ครับเมื่อกี้ที่พี่นัทเงียบไปนะครับพี่นัทใช้โฟร์วิวอยู่นะครับผม
<laughs> พี่นัทเงียบหรือพี่นัทเสียจังหวะคะ
<laughs>
<laughs> พี่นัทแอบลื่นค่ะคุณผู้ชมค่ะมีลื่นเล็กน้อยนะคะ เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นสิ่งแวดล้อมปัจจุบันพี่นัทเห็นไหมฝั่งนู้นเนี่ยเขามีบ้านคน
ว้าวมีบ้านสวนเนี่ยบ้านสวนใกล้เราเนี่ยน้องแหม่มเนี่ย
บ้านใช่บ้านเพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้นนี่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ใช่แล้ว
มีบ้านสวนอยู่ใกล้เราเลย
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะน้องแหม่มสดชื่นเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆ
<laughs> ใช่ที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมใกล้จะถึงแล้วเขาจะติดถนนรอบด้านเลยนะคะ
ตรงนี้ยังเป็นส่วนของแคมป์กรอยู่นะหูเขาทำบ้านสวนนะครับสวยงามมากๆน้องแหม่ม
ใช่เขาขุดบ่อ ใช่ค่ะพี่นัทขุดบ่อ เลี้ยงปลาปลูกต้นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยตรงนี้คือมีคนมาพัฒนาให้เราแล้วแล้วก็เราสามารถต่อขยาย ไฟฟ้าได้นะคะคุณผู้ชมเราสามารถต่อขยายไฟฟ้าได้ค่ะ เราใกล้จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ เราก็จะมาในบรรยากาศที่ ฝนตกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศของแปลงที่ดินให้คุณผู้ชมได้ชมนะพี่น่าถ่ายเป็นรูปก่อนก็ได้ค่ะ ฝนตกแล้วเดี๋ยวเรา